สวัสดีครับ คุณผู้ชมรายการ TheClip Car Review ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม Pan Paitoonpong เราอยู่กันที่สนามบินหนองค้อนะครับ ที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่เห็นรถคาดสติกเกอร์ไว้อย่างนี้นะ ก็คือเป็นรถที่อยู่ในขั้นตอนทดสอบ วันที่เรามาทดสอบเนี้ยมันเป็นเดือนมกราคม เป็นช่วงเวลาก่อนที่รถคันนี้จะเปิดตัว แต่ว่าหลายๆ คนดูรูปทรงแล้วก็รู้อยู่แล้วแหละว่านี่ก็คือ Mitsubishi Xpander แต่มันไม่ใช่ Mitsubishi Xpander หนึ่งจุดห้า ลิตรธรรมดานะ อันนี้พูดง่ายๆก็คือเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังไฮบริด เป็นขุมพลังไฮบริดนะ แต่ว่าในรายละเอียดเป็นอย่างไร การขับเคลื่อนมีลูกเล่นอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ เขาจะให้โอกาสเราไปดูแบบเซิร์ฟๆก่อน ไปดูกันแบบแรกสัมผัสนะ อาจจะยังทดสอบทุกอย่างไม่ได้เต็มขั้นนะ แต่ว่าอย่างน้อยคิดว่าน่าจะได้รายละเอียดอะไรมาบ้างครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะลองพาไปชมดูครับผม ไอ้เจ้า Mitsubishi Xpander ตัวใหม่นี้เขาจะมีชื่อเรียกนะ ชื่อเรียกตามที่เขาขึ้นในสไลด์โชว์ก็คือ Mitsubishi Xpander HEV อย่างคันนี้ก็เป็น Mitsubishi Xpander HEV รุ่น จี ที นะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่จะแพงกว่านี้ก็จะเป็นรุ่น Mitsubishi Xpander Cross HEV ครับสำหรับในเรื่องทางเทคนิคเนี่ย จุดที่คุณผู้ชมน่าจะสนใจมากที่สุดก็คือ เรื่องของระบบการขับเคลื่อนระบบไฮบริดว่าเป็นแบบไหน มันจะเป็น Mild Hybrid แบบ Suzuki Ertiga หรือไม่ ตรงนี้พูดได้เลยครับว่าไม่ใช่ เพราะว่ามันเป็น Full Hybrid นะ Mitsubishi เขาเรียกระบบนี้ว่า e-motion นะครับ e colon แล้วก็ motion ฟังดูเหมือนกับมีมที่เราเห็นอะไรคนพูด อังกฤษสำเนียงสิงคโปร์ emotional damage นั่นแหละเออ emotion แบบนั้นนะครับ ระบบ emotion เนี่ยทำงานยังไงนะครับ เอาเป็นว่าในเรื่องของระบบไฮบริดเนี่ย ให้จำไว้ก่อนเลยว่าข้อ หนึ่ง อันนี้เนี่ยมันเป็นระบบไฮบริดแบบ ไม่ได้เสียบปลั๊กชาร์จนะครับ ไม่มีปลั๊กใดๆให้เสียบ ให้นึกถึงการทำงานของระบบไฮบริดแบบพวก Toyota Camry Hybrid หรือว่าพวก Honda Hybrid แบบนั้นไว้เลยนะครับ ซึ่งทั้งเครื่องและมอเตอร์เนี่ยต่างก็มีบทบาทในการส่งกำลังไปสู่ล้อได้ เพียงแต่ว่าโหมดการทำงานในรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยอาจจะแตกต่างจากระบบของ Honda หรือของ Toyota นิดหน่อย
ซึ่งระบบไฮบริดตัวนี้เนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยเครื่องยนต์ที่มีกำลัง เก้าสิบห้า แรงม้า และมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า ทีนี้ในช่วงที่เรากดคันเร่งออกตัวนะครับ ในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงความเร็ว เพิ่มความเร็วเร่งแซงหรือช่วงที่กดคันเร่งเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น ตัวที่จะส่งกำลังไปล้อตัวหลักเนี่ยคือมอเตอร์นะครับ ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยจะติดขึ้นเพื่อทำหน้าที่ปั่นไฟเพียงอย่างเดียว แต่เครื่องยนต์ของ Mitsubishi นั้นนะครับจะแตกต่างจาก e-Power ของ Nissan ตรงที่ว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยสามารถส่งกำลังไปที่ล้อได้นะครับ โดยเครื่องยนต์จะมีบทบาทในการขับเคลื่อนรถก็ต่อเมื่อเราวิ่งด้วยความเร็วคงที่ที่ความเร็วระดับ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ โดยตัวเครื่องเนี่ยจะส่งกำลังไปที่ล้อ และในขณะเดียวกันเนี่ยมอเตอร์ก็จะส่งกำลังไปช่วยด้วย เท่ากับว่าในช่วงที่เราวิ่งด้วยความเร็วสูงคงที่นั้น ทั้งเครื่องและมอเตอร์จะส่งกำลังไปที่ล้อพร้อมกัน นี่คือจุดที่แตกต่างจากระบบของ Honda นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเมื่อแบตเตอรี่เริ่มร่อยหรอนะครับผมเครื่องยนต์เนี่ยก็จะถูกผันหน้าที่ไปเป็นตัวปั่นไฟสร้างไฟกลับเข้าไปในแบต ซึ่งในการอธิบายให้ละเอียดนั้นอาจจะยากอยู่สักหน่อยเพราะว่าระบบเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนการทำงานไปมาได้ตามสถานการณ์จำเป็น แบต on เครื่องยนต์ก็จะไปเติมไฟแล้วใช้มอเตอร์ขับเคลื่อน แต่อย่างไรก็ตามถ้าเป็นช่วงเหยียบคันเร่งเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีมอเตอร์เพียงอย่างเดียวที่ส่งกำลังไปที่ล้อ การทำงานของระบบเนี่ยพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับของ Honda อี เอช อี วี ใน Honda เอช อาร์ วี กับ City ที่เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ แต่จุดที่แตกต่างก็คือ ในระบบของ Mitsubishi นั้นเครื่องยนต์กับมอเตอร์สามารถส่งกำลังไปล้อพร้อมกันได้ครับ
เรื่องของขนาดแบตเตอรี่เนี่ยทาง Mitsubishi ยังไม่เปิดเผยณวันที่เรามาลองขับวันนี้นะครับ แต่ว่าทางวิศวกร Mitsubishi เนี่ยเขาบอกว่าด้วยระยะทางวิ่งใน อี วี Mode โดยใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวไม่สตาร์ทเครื่องเลยเนี่ย ขนาดแบตเตอรี่ที่ให้มานั้นนะครับ มากพอที่จะทำให้มันวิ่งในระยะแบบ อี วี Mode ได้ค่อนข้างไกลแหละ แต่เขาไม่บอกว่ากี่กิโล เพราะเขาไม่ยอมบอกไง ถ้าเป็นอย่างนิสสันคิกใส่ อี วี Mode ก็ได้ประมาณ สาม กิโลเมตร ห้า กิโลเมตร อันนี้ถ้าได้รถใหญ่ขนาดนี้ถ้าได้ สาม กิโลเมตร อี วี Mode ก็ถือว่าเก่งแล้ว ไซส์แบตเตอรี่ก็ไม่บอกบอกแต่ว่าไอ้แบตเตอรี่เนี่ย มันจะอยู่ตรงกลางรถเลยครับ ตรงพื้นตรงกลางรถตรงใต้แถวแถวใต้ที่นั่งแถวหน้า สาเหตุที่เขาไม่เอาไว้ท้ายรถก็เพราะว่าการเอาแบตเตอรี่เอาไว้ตรงกลางรถเนี่ยมันใกล้จุดหมุนของรถ แล้วมันก็ทำให้รถสามารถหักเลี้ยวได้แม่นยำกว่านะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยการที่มีแบตเตอรี่เข้ามาทำให้จุดศูนย์ถ่วงของตัวรถ Xpander รุ่นที่เป็นไฮบริดนี้นะครับต่ำลงกว่ารุ่นปกติ ลงอีกประมาณ สิบมิลลิเมตรแค่นี้เอง อย่าบอกทำไมเนี่ย <laughs> มอเตอร์ของ Xpander HEV นะครับผมจะมีกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร ส่วนเครื่องยนต์สันดาปภายในซึ่ง บอกก่อนเดี๋ยวจะลืม เครื่องสันดาปภายในข้างใต้เนี่ยไม่ใช่เครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะท่านผู้ชม เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ลิตร MIVEC อ่ะ เอาดิ เอาดิ เป็นเครื่องสำหรับระบบไฮบริดนะ ยังอุตส่าห์ให้ MIVEC มาอีก ให้มาทำไม เขาก็บอกว่าเป็นเรื่องเหตุผลของการพยายามลดมลภาวะ ในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานเนี่ย ซี โอ ทู ก็ต้องน้อยที่สุดด้วย แล้วก็ในการทำงานของระบบ HEV ที่เขาเรียกว่า Emotion เนี่ยนะ เขาจัด setting ของรถใหม่ setting คือ driving mode ของรถเนี่ยนะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด เจ็ด โหมด โอ้โห คุณจะบอกโหมดอะไรเยอะแยะวะ นี่มึงจะแข่งกับ Ford Ranger Raptor เหรอ เอาง่ายๆมาใน เจ็ด โหมดเนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับโหมดไฟฟ้าซะสองโหมด อีก ห้า โหมดคือจะเป็นโหมดใช้งานปกติในสภาวะต่างๆ นานา อ่ะสองโหมดแรกก่อนที่เกี่ยวกับระบบขับเคลื่อนไฟฟ้านะครับ โหมดที่ หนึ่ง ก็คือเป็น อี วี Mode อย่างที่บอก อี วี Mode ก็คือขับด้วยไฟฟ้าไปเรื่อยเลย จนกระทั่งเมื่อคุณกดคันเร่งมากจนถึงจุดหนึ่งนะ มันก็จะทำให้เครื่องยนต์นี้สตาร์ทติดขึ้น เพราะว่ามันระบบมันตรวจจับได้ว่าเฮ้ยคุณต้องการกำลังด่วนเดี๋ยวนั้น แต่ถ้าคุณขับแบบปกติคันเร่งไม่เกินครึ่ง คิดว่ามันก็จะเป็นระบบ อี วี Mode ต่อไป โหมดที่ สอง ก็คือโหมด Charge ใช่ครับ ระบบไฮบริดของเจ้าเนี่ยถึงแม้จะไม่ใช่ plug-in hybrid นะ แต่คุณสามารถสั่งบังคับให้เครื่องยนต์เนี่ยสตาร์ทแล้วเติมพลังกลับเข้าไปแบตเตอรี่ได้เหมือน Nissan Kicks นะเอออันนี้ไม่เลว อันนี้ไม่เลว ต่อไปไอ้ห้าโหมดหลักที่เป็น driving mode หลักๆเนี่ยหนึ่งคือ normal normal คือทุกอย่างปกติ นะครับ น้ำหนักพวงมาลัยปกติ ระบบเสถียรภาพการทรงตัว traction control ทำงานแบบปกติปกติทุกอย่าง น้ำหนักพวงมาลัยก็เซ็ตไว้ปานกลาง ต่อมาโหมด tarmac tarmac คืออะไร tarmac คือยางมะตอย คือแล้วไงวะ เมื่อดูจากการทำงานของระบบเนี่ย โหมด tarmac เนี่ยก็คือเป็นโหมดสปอร์ตนั่นเองนะครับ โดยการตอบสนองของคันเร่งเนี่ยจะเซตให้ไวขึ้น พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยจะมีน้ำหนักตึงมือมากขึ้น ระบบ Stability Control ระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวเนี่ยทำงานเท่าเดิมนะครับ แต่ระบบ เอ วาย ซี ทำงานมากขึ้น อ่ะ ก็สำหรับการขับบนถนนแห้งอย่างรวดเร็วแบบนั้นละกัน ที่เหลือก็จะเป็นโหมด Wet วิ่งบนถนนเปียก โหมด Mud นะครับ แล้วก็โหมด Gravel นะครับ Wet Mud กับ Gravel เนี่ยต่างกันยังไง อ่ะ เอาทีละอย่างนะ โหมด Wet เนี่ย ระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวจะทำงานแบบ overtime เลยทำงานแบบสุดๆเลย เพราะว่ามันจะป้องกันไม่ให้ล้อมีการหมุนฟรีแม้แต่นิดเดียว คันเร่งจะหน่วงให้ช้าลงเพื่อป้องกันไม่ให้ล้อหมุนฟรี แล้วก็ระบบความปลอดภัยทำงานเต็ม ส่วนในโหมด mud เนี่ยจะทำในทางตรงกันข้ามกัน ในโหมด mud เนี่ย traction control stability control เนี่ยจะลดกาดการทำงานลงจนเหลือแบบ ขั้นแบบน้อยสุดเลย เพื่ออะไร เพราะเวลาเราขับบนถนนที่เป็นโคลนนะครับ มันจะต้องอนุญาตให้ล้อสามารถหมุนฟรีได้ ไม่งั้นคุณไปไหนไม่ได้จริงๆนะครับ ส่วนโหมด gravel เนี่ยจะเอาการทำงานของระบบเสถียรภาพการทรงตัวไม่เยอะเมื่อเทียบกับโหมด normal หรือโหมด tarmac แต่ไปเพิ่มการทำงานของ เอ วาย ซี พูดถึง เอ วาย ซี เนี่ยคืออะไร เอ วาย ซี ระบบ Active Yaw Control เนี่ยมันคือระบบที่กำหนดการถ่ายพลังในยามที่กดคันเร่งนะครับ ระหว่างล้อหน้าซ้ายล้อหน้าขวา เพราะว่าคันนี้มันเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้า หลายๆคนจะบอกว่ามันเป็นระบบที่มีหลักการทำงานคล้ายๆกับระบบที่อยู่ในพวกรถซิ่งอย่าง Lancer Evolution อ่ะก็คล้ายแหละแต่ Evolution มันเป็นรถขับสี่ไงไอ้นี่เป็นรถขับหน้า เรียกได้ว่าล้อข้างไหนมี grip ดี มันส่งกำลังไปข้างนั้นให้ตะกุยได้ดีกว่า แล้วนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีระบบสมองกล และก็ระบบตรวจจับแรงเฉื่อยแรงเหวี่ยงต่างๆ ซึ่งเมื่อรวมแล้วเนี่ยจะทำให้ เอ วาย ซี เนี่ยช่วยแต่งรถให้วิ่งไปตามลายได้ดีขึ้น แม้จะเป็นขณะที่คุณกดคันเร่งค่อนข้างเยอะก็ตาม ใน เอ วาย ซี รุ่นเดิมของ Mitsubishi Xpander Cross รุ่น หนึ่งจุดห้า เบนซินนะครับ เท่าที่ผมลองขับมานะ มันไม่ค่อยเห็นผลในการทำงานเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่ามันทำงานเฉพาะเวลาคุณกดคันเร่ง แล้วต้องกดเยอะบนพื้นที่ลื่น ต้องมีการลื่นเกิดขึ้นก่อน แล้วก็คันเร่งต้องกดอยู่ถึงจะทำงาน แล้วก็ทำงานไม่ชัด แต่ใน Xpander HEV ตัวใหม่เนี่ยทางวิศวกรเขาบอกว่าด้วยความที่มันเป็นระบบไฟฟ้าขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลัก มอเตอร์ไฟฟ้าสามารถตอบสนองต่อคำสั่งของสมองกลเนี่ยได้ไวกว่าเครื่องยนต์เบนซิน เขาเลยพัฒนามันเป็น เอ วาย ซี Generation สอง สำหรับ Mitsubishi ในสไตล์รถบ้านๆแบบนี้นะ โดยเพิ่มความสามารถของระบบให้มันสามารถดูวิธีการขับของเรา ดูการใช้คันเร่งของเรา แล้วมันสามารถจะคาดเดาล่วงหน้าได้ว่าจะส่งกำลังระหว่างล้อซ้ายล้อขวายังไง ในเรื่องทางเทคนิคเนี่ยนอกจากระบบไฮบริดระบบ เซเว่น Mode ยังมีอะไรเปลี่ยนอีก พวงมาลัยอ่ะ rack ชุดเดิมแต่จูนซอฟต์แวร์ใหม่นะครับ ซอฟต์แวร์ที่ควบคุมการทำงานของระบบ rack power ไฟฟ้า เพื่อให้พวงมาลัยเนี่ยมันมีอาการสะเทือนที่มันจำเป็นน้อยลง ไอ้รุ่นเบนซินมันก็ทำได้ไม่แย่นะ รุ่นนี้คือเขาจะพยายามจะเก็บอาการจากกรวดจากทรายให้ได้มากกว่าเดิมซะอีก นอกจากนี้นะครับด้วยความที่เป็นรถไฮบริดมีแบตเตอรี่น้ำหนักเพิ่มขึ้นมา โช้คกับสปริงเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เพื่อให้ความหนืดของมันเนี่ยสอดคล้องกับน้ำหนักของตัวรถที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้นะอีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือดิสเบรกหลังอ่าไม่ว่าจะเป็นรุ่น จี ที หรือรุ่น Cross ถ้าเป็น HEV ปุ๊บได้ดิสเบรกหลังทั้งคู่
Okay, let's go.
โอเค now we go.
Same way. Yeah. And under fifty kilometers per hour.
It's quite smooth lah.
Yeah. No engine sound. Like a E V, battery E V. And response is good. Okay.
And if we have drive a little bit of the distance and then the motor is still working alone,
Yeah.
no engine interruptions.
Yes. Only drive. Now it's moving the
Ah, all right.
engine. Now it's engine. But uh, please stop and uh, please operate change the uh, E V mode. E V mode you can drop the.
All right. Yeah, drive mode is here.
Yes. Please control the under thirty percent. You can uh, keep the E V easily.
Okay, I'll go now.
Okay.
But if I press the pedal to the full, the engine will come on, right?
Yes.
Uh,
Then you can keep the, this E V mode. Eh? Okay, let's go. Same way.
okay, now we go.
Yeah. And you can feel the more good response. Uh, so on, off, on, off, please. Go.
Oh yes,
Yeah.
it has more regenerative
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
force.
Yes. Because ね、I want the same acceleration, deceleration, あの、えっと、なんだ、force ね。
Uh-huh. And yeah, the engines come on earlier.
Yes. Yes. But the engine is mainly for the generation, for the electricity.
Mm-hmm.
Mm. No, doesn't work for the traction ね。あの、
Yes, and the steering also feels heavier in the tarmac mode.
yes. Yeah, so we change the most あの heavy ね、heavy あの feedback for the steering.
Huh.
Okay. Okay, let's please stop and let's go the
Okay.
full throttle.
Full throttle, right? All right.
Before curving ね、ここなね。
ลองกดเต็มตีนดูครับท่านผู้ชม
<laughs> Yeah.
อ่ะ สามสอง
Let's go.
ไป
Right.
โอ้ fifty sixty seventy
Okay, down.
eighty okay
<laughs>
almost ninety.
Yeah, yeah, yeah.
Oh, wet mode.
Yes, wait.
All right.
Okay.
Okay, so stop and then we change to
And then, yes, yes,
wet mode.
yes, go. Yes.
ก่อนหน้านี้ลองไปแล้วสองโหมดท่านผู้ชม ลืมเปิดกล้องครับ
Let's go.
<laughs> อ่า
Then please go to the uh, like,
To the left side.
yes, left side and uh, please go to into the uh, fifty K P H ね。
fifty K P H, alright.
Yes.
ห้าสิบกิโลเมตรชั่วโมงครับท่านผู้ชม
But already,
แล้วผมลองเลี้ยว
already dry ね。 <laughs>
เฮ้ย
Yes. Mm.
ไม่มีลื่นเลยนะ
Yeah, yeah, yeah. Then
โอเค no slip.
easy to, yes, easy to ね、あの、to keep the traceability ね、is very nice ね。Yes,
Right.
yes.
It's good. I mean, the system works very well without too much uh, electronic interruptions.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Thank you very much.
And I think the acceleration is impressive.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Good, good.
I think even with my weight
Mm-hmm.
and your weight over here,
Mm-hmm.
it will still do uh, toward zero to hundred in about eleven seconds
Mm-hmm.
easily.
Mm-hmm.
Okay, so now we're gonna go with slalom
Okay, the normal. Yep.
first in normal mode.
Yep. Yes. Braking. Yep.
Okay, it's, I can detect some understeer, so I have to
Yeah, yeah. Yeah.
reduce the speed.
Yeah. Then the happen ね。
Yep. And now we're going to a skid pad
Nice. Please keep the acceleration ね。
uh, in normal mode.
Partial ね。はい。
So when I,
More, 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 more.
I try to increase speed, yeah, it understeers
Yes, yes,
a lot.
yes.
Now we change to gravel mode.
Yes.
ใน gravel mode นี้ครับท่านผู้ชมระบบ เอ เอส ซี จะลดการการทำงานลง แต่ระบบ เอ ว าย ซี เนี่ยจะทำงานหนักขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองดู โอเค
はい。
First we go with normal speed.
Yep.
I'll try to tuck it in the inner line a little bit.
Okay.
And then try to increase speed.
Yeah.
Yeah.
Can you feel something, friend?
Yep, the rear steers more
Yeah.
and less understeer.
Yeah. And you can control, and you can trace stability is very good.
Right, right, and I can feel the car trying to correct it for me.
Yeah, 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 yeah. Okay.
Yeah, now
Okay. Go next
we'll go with the
slalom.
slalom again.
Okay. Yes.
Yeah, it can steer a lot better.
Yo is ね、quick ね。Yeah. Quick yo ね。Yeah.
Yeah,
Okay.
much better.
Oh, yeah. Okay. The, oh, sorry, it's mad, mad
Oh, let's go with mud mode. ใน mud mode นะครับ ระบบ traction control จะลดการทำงานลงเหลือน้อยเลยนะครับ เพราะมันต้องสลิปได้
Yes.
โอเค
あのね、please stop that, あの、middle of the mud ね。
In the middle mud over there.
Yeah, yeah, yeah. Because uh, this mud, mud area is ね、if you stop the very hard condition ね。
Okay. Yeah,
Mm, yes.
we stop right in the mud and now.
Yes. Go. Then the motor, uh, sorry, tire slip is ね、more restrict.
Ah,
Yes, yes.
right.
And stop.
Okay.
Okay, let's go.
And go again.
Yes. これね。
โอ้ท่านผู้ชมนี่โคลนจริง ๆ นะ โคลนนุ่ม ๆ เลยนะ
いやいやいや。
รถไปแบบนิ่งมาก Yeah.
それね、easy to drive ね。
Yeah, easy. Even my mom can drive.
Very easy. <laughs> Yeah, yeah. Okay. The mud mode control is ね、initial tire ね、rotation is ね、あの、we want to、uh, restrict the slip.
Uh-huh.
ね。And after あの、go move, movement, so the、uh, traction is more high. Okay.
Yeah, the so the difference
Yeah.
between wet mode and mud mode is
Yeah.
in wet mode the A S C, the stability control, will work to the max, but
Yeah, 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 yeah.
in mud mode it will reduce to almost zero.
Yes, you're right, you're right.
Okay.
Yes. You know the Mitsubishi ね、Motors Corporation is ね、あの、have a good four-wheel drive, drive, uh, four-wheel drive system ね。You know the Lancer Evolution ね。But uh, this is based on the Lancer Evolution method.
Right. Right.
Then the
Uh-huh.
two-wheel, two-wheel drive, but uh, あの、performance is very superior. Yes, than the other I C version, other competitors.
All right. And use the advantage from using the motor for better reaction than the I C engine.
Yes, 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 that's right.
Yeah. Okay. Thank you very much, sir.
Thank you very much.
อ่ะทีนี้ในส่วนของภายในรถเนี่ยเปลี่ยนไปตรงไหนบ้าง ลักษณะของคอนโซลเหมือนเดิม แต่ข้อแรกเลยคุณได้พวงมาลัย สาม ก้านดีไซน์ใหม่ แต่มันอาจจะน่าเสียดายนิดนึงตรงที่ถ้าเป็นรุ่น Cross เนี่ยเดิมคุณได้พวงมาลัย Pajero Sport ถูกป่ะ ตอนนี้จะเป็นรุ่น จี ที หรือเป็นรุ่น Cross คุณได้พวงมาลัย สาม ก้านสปอร์ตเหมือนกันแล้ว ข้อต่อมาก็คือแผงหน้าปัดเป็นจอสี แปด นิ้ว รุ่น HEV จี ที ก็ได้จอสี แปด นิ้วเหมือนกัน ดีไซน์ใหม่ ปรับ interface ใหม่เพื่อให้รองรับกับการเป็นรถไฮบริดนะครับ มีการโชว์ค่าการไหลของพลังงานอะไรทำนองนี้มากขึ้น นอกจากนี้อีกส่วนที่เปลี่ยนก็คือคันเกียร์ครับ ซึ่งคันเกียร์อัตโนมัติในรุ่น HEV เนี่ยการใช้งานเนี่ย ถ้าคุณชินกับรถไฮบริดอยู่แล้วไม่ต้องอธิบายเลยเลยครับ เวลาจะ park กดปุ่ม P ตรงหัวเกียร์ เวลาจะใส่ drive กดเบรก กดปุ่มตรงหัวเกียร์แล้วก็ดึงมาข้างหลัง ในทางกลับกันถ้าจะถอยหลังก็เหยียบเบรกกดปุ่มหัวเกียร์แล้วก็ดันคันเกียร์ไปข้างหน้าแค่นั้น simple ครับ ไม่มีอะไรที่ยากเกินเข้าใจ นอกนั้นอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะยังไม่ค่อยมีอะไรนะ เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าก็ยังปรับสูงต่ำไม่ได้ Cruise Control ก็ยังเป็น Cruise Control ธรรมดาแบบเดิมอยู่นะครับ ไม่ได้เป็น Adaptive Cruise Control รวมถึง ถุงลมนิรภัยครับก็ยังมีสองใบเท่าเดิมจ้ะดูแล้วไม่มีถุงลมสี่ใบให้นะจ๊ะอย่างน้อยในคันนี้นะไปมุดไปดูมาเมื่อกี้ถุงลมสองใบเหมือนเดิม คือเพิ่มให้กูนิดนึงก็ได้นะ <laughs> ตรงนี้เอาจริงๆนะก็ควรจะเพิ่มให้แต่ว่าท้ายสุดครับสิ่งที่ตัดสินว่ารถรุ่นนี้จะขายดีขึ้นหรือเลวลง อยู่ที่หนึ่งความพร้อมของคนซื้อซึ่งอันนั้นมิตซูกำหนดไม่ได้อย่างที่สองก็คือราคาซึ่งเป็นสิ่งที่มิตซูบิชิเนี่ยเขากำหนดได้แล้วมันจะเป็นตัวบอกเลยว่าในภาพรวมรถคันนี้จะน่าเล่นขนาดไหนนะครับแต่ในความเป็นส่วนตัวของผมเนี่ย ลำพังแค่การปรับไปใช้ขุมพลังไฮบริดเนี่ยน่าจะมีส่วนในเรื่องของการประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นตามที่ Mitsubishi เคลมนะครับถ้าวิ่งในเมืองเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ย ดีขึ้นกว่าเดิม สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือถ้าคุณเคยขับ Xpander แล้ววิ่งได้ สิบ กิโลลิตรไอ้นี่ก็จะอยู่ประมาณ สิบสาม ส่วนการใช้งานในภาพรวมก็อาจจะประหยัดเชื้อเพลิงเพิ่มได้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือบางทีอาจจะเยอะกว่านั้นขึ้นอยู่กับสไตล์การขับของเราแต่ว่ามิตซูเขาก็ไม่ได้บอกว่าโอ้โหมันประหยัดโคตรอะไรแบบนั้นเขาก็บอกว่ามันประหยัดกว่าเดิมประมาณนี้อาจจะมากกว่าแล้วแต่สไตล์การขับของเราในภาพรวมของรถเนี่ยผมว่าน่าใช้ไหมขึ้นอยู่กับราคาแหละถ้ามันไม่ได้โดดจากรุ่นเดิมไปมากนักเนี่ยมันก็น่าใช้น่าใช้ขึ้นเมื่อเทียบกับตัว หนึ่งจุดห้า ลิตรเดิมแต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอเปิดราคากันอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนที่คลิปนี้ออกราคาจะเปิดไปแล้วคุณผู้ชมที่ทราบราคาแล้วคิดเห็นยังไงกับประสิทธิภาพรถประมาณนี้สิ่งที่ได้ประมาณนี้ คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันไว้แล้วกันครับวันนี้ผม Pan Paitoonpong ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าเมื่อเรามีเหยื่อรายใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ คือเอาจริงๆนะแม้แต่เครื่องปรับอากาศอะก็ ยังไม่เปลี่ยนเป็นแอร์ออโต้เลยคิดดูอ่ะ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เครื่องปรับอากาศแบบแอร์ออโต้นะแต่ว่า พอเรากดมาให้มันร้อนสุดอย่างเงี้ย แล้วลองเปิดแอร์เร่งดูลมที่ออกมาก็ค่อนข้างอุ่นนะ ผมว่ามันอุ่นกว่าอากาศในรถอะแต่ว่าไม่ได้ร้อนมือยังอังไว้อย่างเงี้ยยังสบายเลยแต่ว่าก็ นั่นนะเป็นลมร้อนพอสมควรนะครับมันออกมาเป็นลมอุ่นๆเนี่ย ต้องเปิดไว้สักพักเนี่ยมันถึงเริ่มร้อนขึ้นนิดนึงนะก็คือเป็นแอร์ไม่ออโต้แต่มีฮีเตอร์ให้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มีการท้าจับเชงเกิดขึ้นนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ทางวิศวกรมิตซูบิชินะครับคุณทามุระเนี่ยเขาจะทำอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยให้เราดูกันนะครับในสนามนี้แล้วก็จะมีตัวแทนสื่อไทยนะครับสี่ท่านซึ่งพี่เอ๋เล่าเรื่องรถนะครับก็เป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยลองมาดูว่าศูนย์ถึงร้อยจะได้เท่าไหร่นะผมไม่ลงแข่งนะเพราะว่า ถ้าผมลงแข่งเนี่ยแรงช้างต่อน้ำหนักผมเสียเปรียบแน่นอนนะ
มาแล้วครับ โอ้ยดูแรงนะครับเนี่ย โอ้ นะครับเนี่ย คนสุดคนสุดคนสุด ว้าว ยังยังยัง ยัง รีบจังเลยคะ เหลืออีกนิดนึง
กี่วิกี่วิ
ให้ให้บรรดาพี่ๆสี่คนหนูตบโต๊ะค่ะพี่ พี่เอ๋พี่ทูนนะแล้วก็พี่ปองแล้วก็พี่ต้อมนะคะ
ได้กี่วิรู้ยัง
เก้าจุดเจ็ด
เก้าจุดเจ็ด นะครับสำหรับพี่เอนะครับเล่าเรื่องรถ
ครับผม
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่เอเล่าเรื่องเล่าเรื่องอะไรนะ
เล่าเรื่อง
เรื่องรถเรื่องรถใช่ไหมครับเราจะเล่าเรื่องรถกันนะเรื่องอื่นไม่เล่านะพี่เอทำไปแล้วเก้าจุดเท่าไหร่
เก้าจุดเจ็ด
เก้าจุดเจ็ด วินาทีนะครับ โอเค this is Tamura-san เฮ้ย
Okay. So I choose tarmac mode. Speed to driving fast.
โอเค
Full throttle.
โอ้
ว้าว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 มีรถถ่ายอยู่ข้ามด้วยแพนคุณรู้ใช่ไหมคนนี้คุณรู้จักเขาใช่ไหมแพน
ใช่ Rally Driver A class Class A Driver License
คือคนออกแบบแลนเซอร์ด้วยนะ
โอ้โหจานจานขับไม่ดูประเภทรถเลย โอ้โหเนี่ยครับฝีมือนักขับระดับ Class A Driver License นะฮะ ของ Mitsubishi โอ้ลุงไม่ผ่อนเลยอะจะร้อยอีกแล้ว โอ้โห เอาเลี้ยว
Wet.
โอเค that's a wet track เฮ้ย เฮ้ย ไม่เบรกเลยวะไม่เบรกเลยวะเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเมื่อกี้ตอนกูขับกูไม่ขับแบบนี้วะ ลืมไปรถเขาไม่มีประกัน โอ้โห สุดยอด
ว้าว Okay.
すごいね先生
โอเค
ありがとうครับ
ありがとうありがとうございます。